สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทฤษฎีใจพอดแคสต์ พื้นที่ที่จะพาเราไปสำรวจความคิด ความรู้สึก และบทเรียนจากประวัติศาสตร์และจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา ในตอนก่อนๆเราพูดถึงเล่าปี่กับโจโฉกันมาแล้ว เล่าปี่คือผู้นำที่ใช้หัวใจนำทาง เขาซื้อใจผู้คนด้วยความจริงใจและความเมตตา จนสร้างจากศูนย์ขึ้นมาเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในใจของผู้คน ส่วนโจโฉคือผู้นำที่ใช้สมองและกลยุทธ์ เขาเฉียบคมและเด็ดขาด ไม่ลังเลที่จะใช้อุบายหรือความโหดเหี้ยม เพื่อทำให้เป้าหมายสำเร็จ เล่าปี่กับโจโฉ จึงเหมือนสองขั้วตรงข้ามของผู้นำ คนหนึ่งเน้นคุณธรรม อีกคนหนึ่งเน้นกลยุทธ์ และตลอดพันกว่าปีที่ผ่านมา ทั้งสองก็ยังคงเป็นต้นแบบที่ทำให้เราศึกษาและถกเถียงไม่รู้จบ แต่ในท่ามกลางมหากาพย์การต่อสู้ของสามก๊ก ยังมีอีกหนึ่งผู้นำที่จริงๆแล้วอยู่ยาวที่สุด เขาไม่ได้ขึ้นจากศูนย์เหมือนเล่าปี่ และก็ไม่ได้โหมบุกแผ่นดินเหมือนโจโฉ แต่เขาสามารถรักษาอาณาจักรของตนเองให้มั่นคง และกลายเป็นหนึ่งในสามก๊กที่ยืนหยัดได้จนถึงที่สุด เขาคือซุนกวนแห่งกังตั๋ง ซุนกวนไม่ได้มีเสน่ห์แบบเล่าปี่ และไม่ได้ฉลาดแกมโกงแบบโจโฉ แต่สิ่งที่เขามีคือสมดุล เขารู้ว่าตอนไหนควรยืนกราน ตอนไหนควรยืดหยุ่น เขารู้ว่าคนเก่งต้องการพื้นที่อย่างไร และต้องคุมสมดุลของที่ปรึกษา กองทัพ และขุนนาง ให้เดินไปด้วยกันได้ ถ้าโจโฉคือตัวแทนของการใช้สมอง เล่าปี่คือตัวแทนของการใช้หัวใจ ซุนกวนก็คือคนที่พยายาม balance ทั้งสองด้านให้อยู่ร่วมกัน ลองมองในแง่ของจิตวิทยา เราอาจเรียกสิ่งนี้ว่า การทนต่อความไม่แน่นอน ซุนกวนไม่รีบตัดสินใจแบบหักดิบ เขายอมอยู่กับความคลุมเครือ ยอมฟังหลายๆความเห็นก่อน แล้วค่อยหาจังหวะที่ใช่ ตัวอย่างชัดๆก็คือ ยุทธการผาแดง โจโฉยกกองทัพใหญ่มากดดันให้ซุนกวนยอมสวามิภักดิ์ ในตอนแรก ขุนนางกังตั๋งหลายคนอยากให้ยอมโจโฉ เพราะกลัวกำลังที่เหนือกว่า อีกฝั่งก็บอกว่าถ้ายอมเมื่อไหร่ กังตั๋งก็หมดอนาคตทันที ซุนกวนไม่ได้เลือกแบบหักดิบทันที แต่เขาฟังทุกเสียงแล้วตัดสินใจอย่างมีชั้นเชิง ไม่สู้ตรงๆกับโจโฉ แต่ก็ไม่ยอมก้มหัว เขาเลือกจับมือกับเล่าปี่ จนกลายเป็นพันธมิตรที่สร้างชัยชนะอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา นี่คือพลังของการอยู่ตรงกลางที่ไม่ได้อ่อนแอ แต่เป็นการวางสมดุลอย่างมีศิลปะ อย่างไรก็ตาม การเป็นผู้นำสายสมดุลก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน บางครั้งการฟังมากเกินไปทำให้การตัดสินใจล่าช้า บางครั้งการไม่สุดขั้วอาจทำให้ดูไม่เด่น เมื่อเทียบกับเล่าปี่กับโจโฉ แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าเรามองความยาวนานของสามก๊ก ซุนกวนคือผู้นำที่อยู่รอดได้ยาวที่สุด และเมื่อย้อนมามองชีวิตจริงของเรา หลายครั้ง เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องเลือกสุดโต่งเสมอไป เราไม่จำเป็นต้องใช้หัวใจอย่างเดียว หรือสมองอย่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้เรายืนระยะยาวได้ในชีวิตการงานหรือความสัมพันธ์ก็คือ การรักษาสมดุล การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเด็ดขาด เมื่อไหร่ควรอ่อมน้อม เมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบฟัง ซุนกวนจึงเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่า การเป็นกลางที่มั่นคง ไม่ได้แปลว่าขาดพลัง แต่บางครั้งนี่แหละคืออำนาจที่แท้จริง เรื่องของซุนกวนเริ่มต้นจากความสูญเสียและภาระที่หนักหน่วงครับ เขาเป็นลูกชายคนที่สองของซุนเกียน พยัคฆ์ร้ายแห่งกังตั๋ง ขุนศึกผู้กล้าหาญที่ล้มลงกลางสนามรบ และเป็นน้องชายของซุนเซ็ก เจ้าน้อยผู้พิชิต ผู้ที่สร้างชื่อเสียงเอาไว้ด้วยความห้าวหาญและบารมี จนเกือบจะสถาปนาความมั่นคงให้กังตั๋งได้ แต่กลับถูกลอบสังหารในเพียงวัย ยี่สิบห้า ปี เมื่อซุนเซ็กเสียชีวิต ตำแหน่งผู้นำก็ตกมาถึงซุนกวน ขณะนั้นเขาเพิ่งอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นเองครับ ยังเป็นวัยที่คนทั่วไปอาจจะยังเรียนรู้ชีวิต แต่เขาต้องก้าวขึ้นมานั่งบนบัลลังก์ผู้นำ ท่ามกลางบรรดาขุนพลและที่ปรึกษาเก่าแก่ที่ผ่านศึกสงครามมาแล้วมากมาย หลายคนยังลังเลว่าสามารถฝากอนาคตไว้กับผู้นำหนุ่มคนนี้ได้หรือไม่ ถ้าในเวลานั้น ซุนกวนพยายามแข็งกร้าวเลียนแบบพี่ชาย หรือทำตัวอ่อนน้อมเกินไปเหมือนเล่าปี่ ก็อาจจะพาให้ง่อก๊กแตกสลายได้ง่ายๆ แต่เขาเลือกเส้นทางตัวเองครับ สิ่งที่ทำให้ซุนกวนยืนหยัดได้ ไม่ใช่ฝีมือการรบที่เหนือชั้น ไม่ใช่เสน่ห์ที่ชวนให้คนหลงใหลตั้งแต่แรกพบ แต่คือคุณสมบัติที่ลึกกว่านั้นครับ เก่งในการฟัง ซุนกวนรู้ตัวดีว่าตัวเองอ่อนประสบการณ์ จึงไม่ทำท่าเหมือนรู้เป็นหมดทุกเรื่อง เขาเปิดโอกาสให้ที่ปรึกษาทุกฝ่ายเสนอความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนักรบ หรือฝ่ายนักปกครอง ก็ฟังอย่างจริงจัง รู้จักใช้คน เขามองเห็นศักยภาพของแต่ละคน รู้ว่าใครเหมาะกับงานแบบไหน และเมื่อเลือกแล้ว ก็กล้ามอบอำนาจให้เต็มที่ไม่กักไม่ระแวง รู้จักวางตัว ซุนกวน วางตำแหน่งตัวเองและอาณาจักรได้อย่างชัดเจน เขารู้ว่าเวลาไหนควรเข้มแข็ง เวลาไหนควรอ่อมน้อม และเวลาไหนควรสงบเพื่อรอจังหวะที่ดีกว่า ตัวอย่างที่สะท้อนคุณสมบัติเหล่านี้ชัดที่สุดก็คือ ศึกเซ็กเพก หรือยุทธการผาแดง ตอนนั้นโจโฉยกกองทัพใหญ่มหาศาลลงมาทางใต้ ส่งสารมาข่มขู่ให้ซุนกวนยอมจำนน ข้างในกังตั๋งเองก็แตกออกเป็นสองเสียง ฝ่ายหนึ่งนำโดยเตียวเจียว ที่เห็นว่าควรยอมสวามิภักดิ์เพื่อรักษาชีวิตประชาชนและแผ่นดิน อีกฝ่ายก็คือจิวยี่ แม่ทัพหนุ่มที่มั่นใจว่าต้องจับมือกับเล่าปี่แล้วลุกขึ้นสู้ ซุนกวนไม่ตัดสินใจหุนหันพลันแล่นครับ เขาไม่เสี่ยงไปสู้โจโฉเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ยอมก้มหัวเป็นข้ารับใช้ เขาเลือกทางสายกลางที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือการร่วมมือกับเล่าปี่ เพื่อสร้างพันธมิตรที่มีเป้าหมายเดียวกัน นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่มาจากอารมณ์หรือความห้าวหาญอย่างเดียว แต่มาจากการประเมินสถานการณ์รอบด้าน ฟังข้อดีข้อเสียจากทุกฝ่าย แล้วเลือกทางที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อกังตั๋งในระยะยาว ภาพตรงนี้เองที่ทำให้เราเริ่มเห็นเค้าลางของผู้นำแห่งสมดุลอย่างซุนกวน คนที่ไม่ได้ยืนสุดขั้วด้านใดด้านหนึ่ง แต่สร้างพลังจากการรักษาสมดุลไว้อย่างแนบเนียน หัวใจของการเป็นผู้นำในแบบซุนกวนก็คือการทรงดุล ไม่ว่าจะเป็นการเมือง การทหาร หรือการอยู่ร่วมกับผู้คนรอบตัว เขาใช้แนวคิดนี้เสมอ ลองดูสิ่งที่เขาต้องเผชิญในแต่ละวัน หนึ่ง ดุลระหว่างการเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง กับการเปิดพื้นที่ให้ที่ปรึกษามีเสียง ซุนกวนต้องแสดงให้เห็นว่าเขามีอำนาจเด็ดขาดในฐานะเจ้านาย แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องทำให้เหล่าขุนนางรู้สึกปลอดภัย พอที่จะพูดในสิ่งที่แตกต่างออกมาได้ เพราะหากไม่มีใครกล้าโต้แย้ง ผู้นำก็จะตัดสินใจอยู่ในโลกแคบๆของตัวเอง สอง ดุลระหว่างความเกรงกลัวต่ออำนาจมหาศาลของโจโฉ กับความลังเลในตัวเล่าปี่ ซุนกวนรู้ว่าโจโฉคือศัตรูที่ใหญ่ที่สุด แต่ในอีกด้านเขาก็ระวังเล่าปี่ ซึ่งแม้จะดูอ่อนแอ แต่กลับเป็นเสือซ่อนเล็บที่อาจกลายเป็นภัยในอนาคต ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอำนาจเหนือกว่าจนเกินไป สิ่งเหล่านี้ถ้ามองในเชิงจิตวิทยาเรียกได้ว่าเป็นศิลปะของการอยู่กับความไม่แน่นอน โดยธรรมชาติคนส่วนใหญ่มักไม่สบายใจเวลาเผชิญกับสถานการณ์ที่คลุมเครือ เราจึงเห็นผู้นำจำนวนมาก เลือกที่จะรีบตัดสินใจ หรือทำให้ทุกอย่างชัดเจน และแสดงว่าตัวเองควบคุมได้ แต่บ่อยครั้งความชัดเจนที่ได้มาอย่างเร่งรีบ กลับทำให้เดินไปติดกับดักที่วางอยู่ข้างหน้า ซุนกวนไม่เป็นแบบนั้นครับ เขามีความสามารถพิเศษในการทนอยู่กับความคลุมเครือ ยอมรอ ยอมสังเกต ยอมเก็บข้อมูลให้มากที่สุดก่อนจะขยับ การตัดสินใจของเขาจึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการวางหมากระยะยาวที่จะปกป้องอนาคตของง่อก๊ก การเลือกที่จะไม่เลือกข้างอย่างหุนหันในตอนแรก จึงเป็นกลยุทธ์อันทรงพลัง เพราะมันทำให้ซุนกวนยังคงมีทางเลือกเปิดกว้างเสมอ สามารถเปลี่ยนท่าทีตามสถานการณ์ได้ โดยไม่ถูกผูกมัดด้วยอุดมการณ์สุดขั้วแบบเล่าปี่ หรือเป้าหมายการรวบรวมแผ่นดินแบบโจโฉ เป้าหมายของเขาชัดเจนกว่านั้นครับ ไม่ใช่เพื่อให้ตัวเองเป็นจักรพรรดิผู้ปกครองทั้งแผ่นดิน แต่คือการรักษาความอยู่รอดและความมั่นคงของง่อก๊กได้ในระยะยาวที่สุด และเพราะมีเป้าหมายที่ยืดหยุ่นและมั่นคงนั่นเองครับ ทำให้ซุนกวนสามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระ ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ว่าต้องยิ่งใหญ่เหนือใคร แต่เลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดกับความจริงในเวลานั้น นี่แหละครับ ศิลปะของผู้นำตรงกลาง คนที่ไม่ได้ยึดขั้วสุดโต่ง แต่สร้างอำนาจขึ้นจากการยืนระหว่างกลางอย่างมั่นคง เวลามองซุนกวนจากภายนอก บางคนอาจรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่ดูเร้าใจเหมือนเล่าปี่หรือโจโฉ เล่าปี่มีเรื่องราวความเมตตาที่จับใจ โจโฉมีความเด็ดขาดและกลยุทธ์ที่ฉายแสง แต่ถ้ามองลึกลงไป ซุนกวนกลับแสดงให้เห็นภาวะผู้นำที่แข็งแรงและยืนยาวอย่างน่าทึ่ง ข้อแรกคือฟังมากพูดน้อย ซุนกวนไม่เคยทำตัวเป็นผู้รู้ทุกอย่าง เขารู้ว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้ จึงเปิดหูฟังเหล่าที่ปรึกษาอย่างจริงใจนั่นเองครับ ที่ทำให้ขุนนางและแม่ทัพของเขา รู้สึกว่าความคิดของตนเองมีคุณค่าและกล้าเสนอออกมาอย่างเต็มที่ บรรยากาศนี้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างสร้างสรรค์ ภาพซุนกวนนั่งฟังเตียวเจียวกับจิวยี่โต้เถียงกันก่อนศึกผาแดง เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเขาพร้อมจะฟังทุกมุมมอง แล้วค่อยชั่งน้ำหนักตัดสินใจในภายหลัง นี่คือพลังของการเป็นผู้ฟังที่แท้จริง ที่ทำให้เขาเข้าถึงภูมิปัญญาของคนที่เก่งที่สุดในยุคนั้นได้ ข้อสองคือความยืดหยุ่น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่มักตกหลุมพรางความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป คิดว่าสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนั้นถูกต้องเสมอ แต่ซุนกวนไม่ใช่แบบนั้น เขาไม่ยึดติดกับแนวทางของตัวเอง หากเห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยน เขาก็เปลี่ยนตาม อย่างการจับมือกับเล่าปี่เพื่อต้านโจโฉในศึกผาแดง ต่อมากลับหันไปร่วมมือกับโจโฉเพื่อชิงเกงจิ๋วคืนจากกวนอูของเล่าปี่ ถ้ามองผิวเผินอาจเหมือนกับกรอก แต่จริงๆ มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาตัดสินใจโดยยึดผลประโยชน์ของง่อก๊กเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่เพื่อตัวเอง หรือเพื่อภาพลักษณ์ใดๆ ข้อสาม คือความสามารถในการคุมสมดุลในทีม นี่คือจุดที่น่าทึ่งมากครับ ง่อก๊กสามารถสร้างแม่ทัพใหญ่ต่อเนื่องถึงสี่รุ่น โดยไม่เกิดความแตกแยกรุนแรง ตั้งแต่จิวยี่ มาสู่โลซก ต่อด้วยลิบอง และลกซุน ทั้งสี่คนต่างกันมาก ทั้งบุคลิกและวิธีคิด แต่สามารถส่งต่อหน้าที่กันได้อย่างราบรื่น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เพราะซุนกวนรู้จักบริหารคนเก่ง เขาส่งเสริมในเวลาที่ควรส่งเสริม สนับสนุนในเวลาที่ควรสนับสนุน และควบคุมในเวลาที่จำเป็น พลังของง่อก๊กจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวซุนกวนคนเดียวครับ แต่อยู่ที่ทีมงานแข็งแกร่งที่เขาสร้างขึ้นมา เขาไม่ได้เป็นผู้นำที่ฉายแสงเดี่ยวๆ แต่เป็นผู้นำที่สร้างระบบและบรรยากาศให้คนเก่งทำงานร่วมกันได้อย่างเต็มศักยภาพ นี่แหละครับ จุดแข็งที่แท้จริงของซุนกวน ไม่หวือหวาแต่มั่นคง ไม่เด่นในแวบแรก แต่ยืนยาวในระยะไกล ไม่มีภาวะผู้นำแบบใดที่สมบูรณ์แบบครับ แม้แต่ซุนกวนที่ดูจะเป็นผู้นำแห่งสมดุล แต่ก็มีข้อจำกัดและจุดอ่อนเหมือนกัน หนึ่ง ถูกมองว่าไม่เด็ดขาด เพราะซุนกวนชอบฟังหลายฝ่าย คิดรอบด้าน จึงทำให้การตัดสินใจของเขามักใช้เวลา ในบางสถานการณ์ที่ต้องการการฟันธงแบบฉับพลัน เขาอาจถูกมองว่าลังเล เมื่อเทียบกับโจโฉที่การตัดสินใจแม้ข้อมูลจะไม่ครบ หรือเล่าปี่ที่ใช้สัญชาตญาณแห่งคุณธรรมในการเลือกทันที ข้อดีของการรอบคอบ จึงกลายเป็นภาพลบในบางครั้งว่าเขาช้าเกินไป สอง ฟังมากจนกลายเป็นปัญหา ยิ่งในช่วงบั้นปลายชีวิต สิ่งที่เคยเป็นจุดแข็งกลับกลายเป็นจุดอ่อน โดยเฉพาะปัญหาใหญ่เรื่องการแต่งตั้งรัชทายาท ซุนกวนมีโอรสหลายองค์ และขุนนางรอบข้าง ต่างก็แบ่งขั้วสนับสนุนคนละฝ่าย เขาฟังทุกเสียง แต่ไม่สามารถตัดสินใจเด็ดขาดได้เสียที ผลที่ตามมาคือความขัดแย้งภายในรุนแรง เมื่อเขาสิ้นชีวิต ง่อก๊กก็เริ่มสั่นคลอน เพราะการแย่งชิงอำนาจของเหล่าโอรสและขุนนาง สาม เป็นผู้รักษามากกว่าผู้สร้าง ในหน้าประวัติศาสตร์และในวรรณกรรม เรามักเห็นภาพโจโฉในฐานะผู้สร้างระเบียบใหม่จากความวุ่นวาย เล่าปี่ในฐานะผู้สร้างอาณาจักรแห่งคุณธรรม ขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่ซุนกวนกลับถูกมองว่าเป็นเพียงผู้รักษามรดกที่พ่อและพี่ชายวางรากฐานไว้ เขาไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่จะบุกขึ้นเหนือเพื่อรวมแผ่นดิน แต่เลือกที่จะประคับประคองดินแดนกังตั๋งที่อุดมสมบูรณ์ให้มั่นคง ด้วยเหตุนี้ เรื่องราวของซุนกวนจึงอาจดูไม่หวือหวาไม่เร้าใจเท่าเล่าปี่หรือโจโฉ และบางครั้งก็ถูกมองข้ามไป แต่ถ้าเรามองในเชิงจิตวิทยาผู้นำ การทำให้อาณาจักรอยู่รอดและมั่นคงได้ยาวนานถึง ห้าสิบ ปี ท่ามกลางยุคที่ทุกอย่างปั่นป่วนและเต็มไปด้วยภัยคุกคามรอบด้าน นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย เรื่องของซุนกวนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของขุนศึกในประวัติศาสตร์ แต่ยังสะท้อนสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดครับ ในชีวิตจริง คนส่วนใหญ่ไม่ได้สุดขั้วเหมือนเล่าปี่หรือโจโฉ เราไม่ได้มีบารมีที่ล้นเหลือจนทำให้ทุกคนยอมเชื่อฟังเหมือนเล่าปี่ และเราก็ไม่ได้มีอำนาจหรือความเด็ดขาดที่จะสั่งการทุกอย่างได้ตามใจเหมือนโจโฉ แต่เราทุกคนก็มีโอกาสที่เป็นผู้นำที่ดีได้ในแบบของเราเอง และซุนกวน คือภาพสะท้อนว่าการเป็นผู้นำสายกลาง ก็มีพลังไม่แพ้ใคร อย่างแรกคือการฟัง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทีม ผู้จัดการ หรือแม้แต่พ่อแม่ในครอบครัว การหยุดพูดและเปิดใจฟังคนอื่นอย่างแท้จริง คือทักษะที่ทรงพลังที่สุด เมื่อเราฟัง คนรอบข้างจะรู้สึกความคิดเห็นของเขามีคุณค่า และเขาอยากมีส่วนร่วมมากขึ้น นี่คือรากฐานของการตัดสินใจที่ดีทุกครั้ง อย่างที่สองความยืดหยุ่น โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ การยึดติดกับวิธีเดิมๆเพียงอย่างเดียว มักทำให้เราไปไม่รอด สิ่งที่ทำให้ซุนกวนยืนระยะยาวได้ ก็คือความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ในโลกจริง อย่างที่สาม การสร้างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว หรือสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของฝ่ายต่างๆในองค์กร ผู้นำที่ประคับประคองทุกอย่างให้เดินไปได้ แม้ไม่หวือหวา แต่กลับน่าเชื่อถือที่สุด ในโลกที่วุ่นวาย คนที่เป็นศูนย์กลางที่มั่นคง มักจะดึงดูดใจคนมากกว่าคนที่เร่าร้อนหรือแข็งกร้าวจนเกินไปครับ บทเรียนของซุนกวนจึงบอกเราได้ว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องยืนอยู่บนจุดสูงสุด หรือเป็นคนที่เด่นที่สุด แต่คือคนที่ทำให้ทีม ครอบครัวหรือสังคม เดินต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ เมื่อมองย้อนกลับไปที่ผู้นำทั้งสามแห่งยุคสามก๊ก เราสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นครับ เล่าปี่คือผู้นำแห่งหัวใจ เขาชนะด้วยเมตตา การมอบแรงบันดาลใจ และการทำให้ผู้คนรู้สึกรักและยอมเดินตาม โจโฉ คือผู้นำแห่งกลยุทธ์ เขาชนะด้วยสติปัญญา ความเด็ดขาด และการมองการไกลที่เหนือกว่าคนรอบตัว ซุนกวน คือผู้นำแห่งสมดุล เขาชนะด้วยการฟัง ความยืดหยุ่น และด้วยการประคับประคองให้องค์กรอยู่รอดได้ท่ามกลางความไม่แน่นอน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าผู้นำแบบใดดีที่สุด แต่กำลังชี้เห็นว่าภาวะผู้นำมีหลายรูปแบบ และแต่ละแบบก็เหมาะกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป และนี่คือคำถามที่อยากชวนคุณคิดต่อครับ แล้วในชีวิตของเรา เรามีภาวะผู้นำแบบไหนที่เด่นชัดที่สุด เราเป็นสายคุณธรรมแบบเล่าปี่ หรือสายกลยุทธ์แบบโจโฉ หรือเป็นสายสมดุลแบบซุนกวน หรือบางที เราอาจจะหยิบยืมคุณสมบัติจากทั้งสามคนมาใช้ผสมผสานกันไปตามสถานการณ์ เพราะบางครั้งเราอาจต้องใช้หัวใจของเล่าปี่ เพื่อปลอบโยนทีมในยามวิกฤต ใช้สมองโจโฉ เพื่อตัดสินใจในเรื่องที่ซับซ้อน และใช้ความอดทนของซุนกวน เพื่อรักษาสมดุลในวันที่ทุกอย่างเหมือนจะพังทลายลงมา นี่คือเสน่ห์ของภาวะผู้นำครับ มันไม่มีสูตรตายตัว แต่มีให้เราเรียนรู้และเลือกใช้ตามเวลาที่เหมาะสม ในตอนหน้าเราจะเจาะลึกไปที่กลยุทธ์และจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญในสามก๊ก ว่าอะไรที่ผลักดันให้คนเหล่านั้นเลือกทำในสิ่งที่พวกเขาทำ ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้เพื่อนๆ ได้ฟังด้วยนะครับ และถ้ามีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนว่าคุณคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำแบบไหน คอมเมนต์บอกออกมาได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในทฤษฎีใจ Mind Insight ตอนหน้าครับ